ครับ สวัสดีครับ มาพบมาเจอมาปะกันอีกแล้วครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวชมดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ติดตามผมมาได้ครับ ก่อนติดตามก็ขอรบกวนกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดรูปหัวใจด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ วันนี้ผมจะพาไปชม บ้านม้งดอยปุย หลังตำหนักภูพิงค์พระราชนิเวศน์ครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามผมได้ครับ บ้านม้งดอยปุย บ้านม้งดอยปุย ตั้งอยู่หลังตำหนักภูพิงค์พระราชนิเวศน์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านชาวเขาเผ่าม้งที่มีอากาศหนาวเย็นสดชื่นครับ มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมกันจำนวนมาก สองข้างทางที่เราเดินก็จะมีร้านของฝากของที่ระลึกครับ มีร้านอาหารข้าวซอยม้ง ข้าวซอยเงี้ยว ก็มีวางขายผลไม้เมืองหนาวครับ ก็มีชาวเขาในท้องถิ่น ก็นำมาวางขายบริการนักท่องเที่ยวครับ เอามากินมาทานก็อร่อยครับ ดอกไม้ก็สวยงามครับ ดอกไม้ทุกอย่างเป็นไม้เมืองหนาวกับต้นไม้ใบหญ้าขึ้นเขียวชอุ่มครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ละวันนี่ก็เยอะมากนะครับ ภายในหมู่บ้านของม้งดอยปุยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นสวนดอกไม้ มีน้ำตก มีแหล่งเดินทางเดินธรรมชาติ มีการท่องเที่ยวแบบถนนในหมู่บ้าน รอบๆ หมู่บ้านม้งครับ ก็มีชุดม้ง ชุดหัวหน้าเผ่า ไว้บริการนักท่องเที่ยวทั้งชุดผู้ใหญ่ชุดเด็กครับ ก็ในราคาชุดละ 50 บาท ท่านใดสนใจอยากแต่งตัวเป็นชาวม้ง เขาก็แต่งให้ครับ แต่งตัวชาวม้ง แต่งตัวเป็นหัวหน้าเผ่า นักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็จะมีชุดบริการครับ ทุกอย่างอยู่ในบ้านม้งสำเร็จ นี่ก็นักท่องเที่ยวครับ เดินทางมาก็ถูกแต่งตัวเป็นหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าม้งครับ ก็ ก็ม้งจำลองครับไม่ได้ม้งจริงครับ เข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพกันก็ ทำให้บรรยากาศสวยงามครับแต่งตัวแล้วก็มานั่งถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ มาโพสท่าโพสทางก็ดูเป็นธรรมชาติครับบางคนดูไม่ดีก็กลายเป็นเผ่าม้งไป ก็ เข้ามาดูมาเที่ยวมาชมกันได้ครับแหล่งธรรมชาติบ้านม้งดอยปุย นี่ก็มีน้ำตก น้ำตกก็ตกตลอดทั้งปีครับถึงจะตกไม่เยอะแต่ก็ตกมาจากที่สูง ก็ นักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายภาพเดินขึ้นไปสัมผัสน้ำตก ก็ดูเป็นธรรมชาติดีครับ นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจก็ เดินทางเข้ามาเที่ยวมาชมเข้ามาได้ครับ บ้านม้ง ดอยปุย บริเวณน้ำตกก็จะมีร้านขายของฝากของที่ระลึกเป็นเงินแท้ครับ เงิน 92.5 จะเป็นกำไลเป็นแหวนเป็นเข็มขัดรุ่นสมัยเก่าๆก็มีครับ เงินแท้เงินทำมาจาก ชาวม้ง ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโพสท่าถ่ายรูปต้นไม้ใบหญ้าต้นดอก ก็ดูก็เป็นธรรมชาติดีครับเป็นพิเศษก็คืออากาศ หนาวเย็นช่วงนี้ครับหมอกลงจัดดอกไม้ก็สวยงาม มาถ่ายรูปถ่ายภาพกันมาท่องเที่ยวกันคนก็มาเยอะครับ เยอะมากๆนี่ก็ เป็นสวนดอกไม้ ธรรมชาติที่ออกในแหล่งท่องเที่ยวของดอยม้งดอยปุยครับ นี่ก็เป็นคลิปการท่องเที่ยวดอยปุย ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็มาเที่ยวได้ครับ ม้งดอยปุยเชียงใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ